อยู่กันที่สวนสาธารณะวงแหวนพุทธมณฑลสาย2นะคะ ขณะนี้นะคะกำลังมีงาน วิ่งแข่ง สาย2อีกีเดนนะคะ แล้วก็กำลังทำพิธีมอบรางวัลกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ารองเท้าที่นักวิ่งนะคะ ที่มาวิ่งแข่งวันนี้นะคะเขาใช้รองเท้าอะไรกันแล้วนะคะ แล้วเขาเลือกอะไรกันในระหว่างปีนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ไปด้วยหลายทีมมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมลู่หนึ่งนะคะ ทีมเอเลสนะคะ ทีมหมู่บ้านหรรษานะคะ ทีมนอกคอกรันนิ่งนะคะ ทีมเทพสายสอง
ใกล้ปีใหม่แล้ว ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ วิ่งวิ่งให้ได้ดีๆ คะแนนได้PB ได้ถ้วยรางวัลได้อะไรตามที่หวังนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีเนาะแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน
ไปน้ำเฟิร์นเนี่ย ไป โอ้ ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไม้ที่ 16 RDS ค่ะ
อาเดียเย
ไม้ที่ 16 มา ไม้ที่ 16 มา อันนี้เป็นรางวัลพิเศษจากช่างทองนะคะ
โอ้ รางวัลพิเศษที่อวยพรให้นักวิ่งหน่อยค่ะ
ก็ขอให้ปีหน้านะคะ พี่ๆนักวิ่งได้ New PB กันทุกคนแล้วก็สมหวังนะคะ แล้วใครมีเป้าหมายอะไรก็ขอให้สมหวังทุกประการค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ารองเท้าที่นักกีฬาเขาชอบใช้กันคืออะไร เอาคนแรกเลยนะคะ นี่คล้องเหรียญด้วยนะคะ แสดงว่าอันนี้ต้องแน่นอนอยู่แล้วได้แข่งรองเท้าแห่งปีปีนี้เราคิดว่าเราชอบอะไรที่สุดคะ
โอ้โหก็ต้องใส่
สวยอะไรนี่ใส่อะไรมาคะ
Nike Next Percent 4ครับผม ก็น่า
ในไนกี้ Next Percent 4ชอบไหม
ชอบครับ
ชอบมากใช่ไหมคะ
เบาเด้งดีครับผม
โอเคกินไอติมต่อไป
ครับผม ขอบคุณมากครับ
คนที่สองมุกกี้นะคะกมลวันรองเท้าที่ชอบในปีนี้คืออะไรคะ
แน่นอนค่ะ Adidas Pro 4ค่ะ
โปสี่นะคะเป็นไงถึงชอบมากที่สุดคะ
เพราะรู้สึกว่าใส่แล้วมันดีดเด้งค่ะ
ดีเด้งดีนะคะอ้าวคนต่อไปน้องกายรองเท้าที่วันนี้รองเท้าที่ปีนี้เราชอบมากที่สุดเลยคืออะไรคะ
ตอบคู่เก่าได้ไหมฮะ
ชื่ออะไร
Puma Deviate Nitro Elite 3ครับ
Puma Deviate Nitro Elite 3ทำไมชอบ Puma Nitro
ตั้งแต่ใส่มารู้สึกว่าเป็นคู่ที่วิ่งง่าย แล้วก็เล่นง่ายครับ เป็นคู่ที่รู้สึกว่าตามใจเรามากที่สุดละ
ตามใจมากที่สุดเลยค่ะ ได้อะไร ชอบอะไร
ผมพูม่าเหมือนกันครับ Nitro Elite 3เหมือนกันครับ
เพราะอะไรถึงชอบ
รู้สึกว่าผมใช้มาหลาย ๆ งานมันเข้าขากับผมครับ รู้สึกว่า ตัวรองเท้าโฟมอะไรมันเข้าจังหวะดีครับ สนุกวิ่งสนุกครับ
วิ่งสนุกจ้า
พูม่าครับ Nitro Elite 3ครับ
Nitro Elite 3คู่นี้เลยเหรอ
ใช่
เพราะอะไรคะ
นุ่มเด้งสบายเท้าครับ
นุ่มเด้งสบายเท้า สปอนเซอร์ต้องเข้า แล้วจ้า ทีมจากคุกล่ะคะรองเท้าคู่อะไรคะ ที่ชอบค่ะ
ชอบที่สุดปีนี้ก็น่าจะเป็นอัลฟาครับ
อัลฟาอ่ะวันนี้ใส่โปร4มาแต่ว่าชอบอัลฟา AF 3โอเคค่ะ คนนี้ What your favorite shoe for this year?
อ๋อ Puma.
Puma
DV8.
Nitro DVA
Nitro Elite 3.
ทำไมถึงชอบ
Stable.
มันมั่นคงใช่ไหมคะ โอเค
It's good.
กูดมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะเที่ยวให้สนุกค่ะ
ขอบคุณค่ะ รองเท้าที่ชอบในปีนี้คืออะไร
คือ Puma Deviate Nitro Elite 3ค่ะ ใส่มาวันนี้ด้วย
ใส่มาวันนี้ด้วย ทำไมถึงชอบมากในปีนี้คะ
เพราะว่ารู้สึกว่าใส่ได้ทุก pace วิ่งช้าวิ่งเร็วก็ได้ค่ะ แล้วก็พาไปจบมาราธอนได้ New PB ปีนี้ด้วยค่ะ
ได้เท่าไหร่
3ชั่วโมง25ค่ะ
ว้ายเก่งอะสวยและเก่งเหมือนเดิมนะคะวิ่งกี่ปีก็ปีก็สวยนะคะ เดี๋ยวมาดูทีมนอกคอกนอกคอกรองเท้าปีนี้ที่เราเลือกใช้เนี่ยคืออะไรยุทธ
Adidas Pro 4ครับ
ค่ะแล้วนกอะ
Next 4
Next 4ใช่ไหมคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะรองเท้า
S4 ครับ
A4 โอ้ย
ของดีครับของดี
ทีมนี้เขานะคนละแบบว่าคนละยี่ห้อคนละค่ายเลยนะ และน้องอีกสองคนนะคะรองเท้าที่เราชอบปีนี้คือ
Apex ครับ
Apexbeat ใช่ไหมจ๊ะ แล้วของน้องนะคะ
Xtep ครับ
Xtep นะคะ โอ้โห มีหลายยี่ห้อหลายค่ายเลยนะ ข่าวว่าเมื่อกี้วิ่ง pace เท่าไหร่คะ
เกือบ3ครับประมาณ2ไปปลาย
2ไปปลายโอ้โห พี่ๆเป็นไงล่ะ
ต้นๆครับ
สองฮะสามต้นต้นยอมยอมโอเค ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออวยพรปีใหม่ให้เพื่อนๆนักวิ่งทุกคน แล้วก็ที่ไม่ใช่นักวิ่งนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนา วิ่งก็ขอให้ได้ New PB ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รองเท้าที่ชอบในปีรองเท้าแห่งปีของโค้ชออยคืออะไรคะ
Nike VF4
เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ
อ๋อ
ไปเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหม
เพราะอะไรคะถึงชอบ
อ๋อ ชอบเพราะว่ามันดีดดีครับ
มันดีดีไปค่ะรางวัลไปรางวัลไปรับรางวัลจบค่ะรองเท้าแห่งปีของอาจารย์คืออะไรคะ
Asics
โตเกียวครับผม
A11 โตเกียว
คู่นี้เลยครับผม
คู่นี้เลย
เด้งครับผมสบายไม่หนุนเท้า
โอ้โห
ปลายวิ่งเบามากครับ
แล้วคนนี้คะรองเท้า
โตเกียวเหมือนกันครับ
โตเกียว
แต่ว่าเป็นสกาย
สกายโอเคขอบคุณมากจ้า
ได้ค่ะ ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข เริ่มใหม่ปีใหม่เงินทองไหลมาเทมาถูกหวยทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ รองเท้าที่แข่งปีของปีนี้คืออะไร
ลีนิงครับลีนิง
ลีนิงคู่ไหนมีบอกไหม
คู่นี้เลยครับ
คู่นี้ทำไมถึงชอบลีนิง
นุ่มเด้งดีครับ
นุ่มเด้งดี
สบายครับ
โอเคอ่ะท่านนี้นะคะรองเท้าแห่งปีของท่านนี้
เป็น Puma Deviate ครับ Nitro Elite
โอ้คู่นี้เลยเนาะ
อันนี้เป็นคู่ซ้อมครับ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นทรงเดียวกันเลยครับ
ทรงเดียวกันเลยอันนี้คู่นี้ยี่ห้อรุ่นอะไรคะ
พี่กัน Nitro ครับ Nitro
Nitro แต่
Nitro ธรรมดาไม่ใช่ Elite
แต่ไม่ใช่ Elite แต่ชอบคู่ Elite ใช่ไหมคะอุ้ยท่านนี้ก็เหมือนกันเลย
อันนี้ Elite ครับอันนี้
Nitro Elite ครับ
มันต่างกันยังไงขอให้
อันนี้ก็จะเป็นตัวแข็ง
อยู่ใกล้ๆกันได้ไหมคะ
อันนี้ก็จะซ้อม อันนี้ก็แผ่นคาร์บอนน้อยลงหน่อย อันนี้แผ่นคาร์บอนเยอะ
อ๋ออันนี้ก็คือรุ่น
อันนี้รุ่นซ้อมนี้รุ่นแข่ง
ซ้อมอันนี้คือรุ่นแข่งนะคะความแตกต่างของ Elite ก็คือแบบนี้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับนักวิ่งที่อยากวิ่งได้ตามเป้าก็ขอให้ได้ตามเป้าที่คาดหวังไว้นะคะ แล้วก็ไปเที่ยวไหนก็ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ค่ะ
ใช้คืออะไรคะคุณคะ
โลกี้ไม่สนใจ
แล้วรองเท้าพี่เขาทรายเลือกใช้คืออะไร
พูม่าครับนี่เลย Nitro ครับพูม่าครับนี่
แล้วทำไมถึงเลือกคู่นี้คะ
ผมว่าอันนี้ใส่ซ้อมได้นะครับ วิ่งสบายๆได้นะครับวันนี้เราวิ่งสบายๆแต่ถ้าเกิดวันไหนที่เราจะวิ่งทำความเร็วหน่อยก็จะใช้ตัว Elite นะ
ขอโทษค่ะไม่จริงค่ะวิ่งสบายสบาย
<laughs>
ไม่จริงค่ะขอบคุณค่ะพี่เขาค่ะเอาปีนี้ชอบคู่ไหนสุดคะ
Puma Deviate Nitro Elite 3ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายแล้วก็เป็นรองเท้าที่ใส่แข่งแล้วก็เป็นรองเท้าที่จบได้ในคู่เดียวครับ
โอ้ยน่าลองเลยพูดซะน่าลองเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ให้ปีใหม่นี้ทุกคนนะคะขอให้รวยๆเฮงๆเป็นปีหน้าที่สดใสแล้วก็เป็นปีที่ได้เงินได้ทองเยอะๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ
ซอคะอันนี้ถุงยางชีพเหรอคะซอ
แต่รองเท้า
ถุงยางชีพวันนี้ซอมาเนี่ยนะคะเป็นยังไงคะการวิ่งวันนี้สนุกไหม
สนุกดีครับเป็นเหมือนกับพบปะกัน
โอเคแล้วรองเท้าที่แห่งปีของซอที่ชอบมากปีนี้คือ
ก็จะมีก็คือผมใช้2ตัวคือ Elite 3ตัวนี้อันนี้ใช้เยอะน่าจะเป็นพันกว่าโลแล้ว1,500
โอ้แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ตัวนึงก็ Fast R ใช้แข่ง Fast R อันนี้ยิ่งระยะสั้นยิ่งดีมากเลย
Fast R สำหรับระยะสั้นแต่ว่าคู่นี้ Nitro Elite นี่สำหรับระยะไกล
ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเหรอ
ใช่ครับได้หมดเลยซ้อมยังได้เลยครับ
ได้เลยใช่ไหมโอเคขอบคุณค่ะ ทีมสวนเดี๋ยวนะคะ ทีมสวนป่า25นี่หมายความว่าอะไรคะ
หมายถึงว่าสวนนะมีเนื้อที่ประมาณ25ไร่ครับ
โอ้เหรอคะ
ที่ประมาณ25ไร่
เข้าใจเลย แล้วรองเท้าที่ใช้คืออะไรคะที่แข่ง
เป็นบีไมครับ
บีไม
3.0คาร์บอนเทอร์โบ
ทำไมชอบบีไม
โอ้ยมันนุ่มเนียนได้วิ่งช้าก็ได้เร็วก็ดีอ่ะ
ค่ะ
มันไม่มีกระแทกเลยมันเนียนมาก
ไม่มีกระแทกเลยแล้วชอบอะไรคะ
ชอบ Skechers ค่ะ
ชอบ Skechers เพราะอะไรคะ
มันใส่สบายดีค่ะ
ใส่สบายดีนะคะ แล้วของพี่นะคะ ชอบรองเท้าอะไรคะ
ก็นี่แหละครับ
บีไม
บีไมเหมือนกัน
ราคาถูก
ราคาถูกอันนี้ถูกใจคนด้วยถูกเงินด้วยนะคะ
อันนี้สบายกว่าครับ อันนี้โคตรสบายเลย
อะไรคะ
ไปไกลๆ
ดาวเทียม
ไกลๆ
สบาย
คุณใช้ดาวเทียมดีมากเลยขอบคุณมากค่ะ
ก็ขอให้พี่ๆนักวิ่งทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวยๆรวยๆถูกหวยทุกคนเลยค่ะ
คะวันนี้เราต้องโหลดค่ะพี่อนันต์คะรองเท้าที่พี่คิดว่าแห่งปีนี้ที่พี่ชอบสุดรองเท้าอะไรคะ
ยังไงก็ไนกี้
ยังไงก็ไนกี้รุ่นไหนดีคะ
รุ่น Elite คิปโชเก้
รุ่น Elite คิปโชเก้ล่ะคะ แล้วของพี่อะคะ
กันฮะ
ไนกี้เหมือนกัน รุ่นไหนดีคะ
Fly 3ครับ
Alphafly 3นะคะ โอ้โห
ก็ยังโอเคอยู่ฮะ
โอเคอยู่ แล้ววันนี้ผลงานเป็นไงคะพี่อนันต์
โอ้ผลงานก็สนุกดีเร็วกว่าปีที่แล้ว
นี่สุดยอด
แต่ตอนแรกผมนึกว่า warm รอบแรก
อ๋อนึกว่า warm แม่ไม่งั้นจะใส่เต็ม
ใส่เต็ม
โอเคค่ะยินดีกับพี่อนันต์ด้วยค่ะค่ะโบสี่เพราะอะไรคะ
นุ่มดีค่ะ
นุ่มดีค่ะ แล้วโค้ชน้อยล่ะคะ
โค้ชน้อย
ได้แอคเต็ปครับ
เอเปกโอ้ยโทษค่ะ
เอ็กเต็ป
เอ็กเต็ปเทพเอ็กเทพทำไมคะเพราะอะไรคะคนน้อย
อ๋อนุ่มเด้งครับ
นุ่มเด้งนะคะ ราคาดีด้วย
ราคาดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใหม่นะคะ ขอให้นักวิ่งทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ได้ PB ทุกคนตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
รองเท้าที่ชอบแห่งปีของทีมบัดดี้รันนิ่งนี่อะไรคะ
ASICS Metaspeed Tokyo ค่ะ ให้เป็นที่หนึ่งในใจเลย
ในใจเลย Metaspeed Tokyo นะคะ อันนี้คนนี้ก็ Metaspeed Tokyo เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ ASICS ทั้งใจค่ะ
ทั้งกายทั้งใจอ่ะแล้วอีก
ตัวนี้
ครับ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ PB6 ครับ
PB6
ครับผม
มันคือยี่ห้อ
ของจีนนะของจีนสวย
เฉียวตันเฉียวตัน PB6 และอีกท่านหนึ่งนะคะ
Vaporfly
Vaporfly 4ใช่ไหมคะโหเพราะอะไรคะ
เบาครับ แล้วก็สับมา
นึกว่าเมียซื้อให้ชอบ
ยังไม่มี
เฮ้ยยังไม่มีเมียแล้วพี่ชอบรองเท้าอะไรคะคู่นี้ไหมคะชอบแห่งปีชอบอะไรคะ
ก็คู่นี้แหละ
คู่นี้นะคะ เอาอัลฟา3ไหม
ใช่ใช่
อัลฟา3นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่
ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไม่ต้องเจอกันที่โรงพยาบาลนะคะ เจอกันที่สวนวิ่งหรืองานแข่งวิ่งค่ะ
คุณผู้ชมครับ
รองเท้าที่ชอบแห่งปีนี้ลองชอบรองเท้าอะไรคะ
อ๋อไอนัส Pro 4ครับ
Pro 4แต่ว่าวันนี้ใส่พูม่ามานะคะ เพราะอะไรชอบ Pro 4คะ
เพราะว่าผมว่าทำความเร็วได้ดีอ่ะ
อ๋อและอีกท่านหนึ่งนะชอบอะไร
ชอบ Pro 4ครับ
Pro 4คู่นี้เนาะ
คู่นี้ Pro 3ครับ
เอา Pro 3เพราะอะไรชอบ Pro 4คะ
ผมว่ามันเบากว่า มีแผนจะซื้ออยู่
เหรอคะที่วันนี้ใช้คู่นี้เพราะว่ามันวิ่งเล่นมาวิ่งเล่น
มาใส่คู่นี้ซ้อมก็เลยใส่คู่นี้วิ่ง
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ รองเท้าที่ชอบในปีนี้
ชอบคู่นี้ครับ
อะไรเอ่ย
Kiprun ครับ
ฮะ
Kiprun
Kiprun
Kiprun ของ
Decathlon เหรอคะอ๋อใส่แล้วเป็นไงคะ Kiprun
ดีครับเด้งดี
เด้งดีใช่ไหมคะเด้งนุ่มดีแล้วพี่อีกท่านหนึ่งอะคะชอบรองเท้าอะไรคะ
ครับ ชอบอาดิดาสครับ Pro 4ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะมันนุ่มเด้ง ทำ PB ได้เลยครับเนี่ย
ทำ PB ได้อ่ะอีกท่านหนึ่งยังไม่ได้ทราบเลยว่ารองเท้าอะไรคะ อ้าวสัมภาษณ์ไปแล้วนึกว่าหน้าเอ๊ะเห็นด้านหลังหน้าไม่เหมือนกัน
ปีใหม่นี้ก็ขอให้นักวิ่งทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ
วันที่หนึ่งของวันนี้นะคะ จะสอบถามแก๊งปลายน้ำฝนว่ารองเท้าที่ชอบแห่งปีนี่รองเท้าอะไรคะ
รองเท้าเหรอครับ เบิร์นใส่ได้หลายแบรนด์ครับผม
เหรอคะแล้วชอบที่สุดเลยคู่ไหนคะ
ชอบที่สุดก็ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ ยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้นะคะ และอีกท่านหนึ่งงานที่ชอบที่สุดคืออะไรคะ
ASICS ครับ
ASICS แต่วันนี้ใส่อาดิดาสมานะคะ
ครับ
อ๋อนี่วันนี้ใส่อะไรมาเนี่ยคะ
วันนี้ของแบรนด์จีนครับ361ครับ
361 ใช่ไหมคะชอบอะไรชอบ ASICS คะ
ก็ทนทานดีและเบา
ทนทานดีนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ แล้วมีท่านไหนอ่ะท่านนี้ ชอบอะไรคะ
ชอบบีไมครับ
บีไมโอ้สีสดมากเลยทำไมชอบบีไมคะ
นุ่มเด้งครับ
นุ่มเด้งนะคะขอบคุณมากค่ะ
ASICS
ASICS Meta Sky เป็นไงคะใส่แล้วดีไหม
ดีค่ะมันเบานุ่ม
มันมานุ่มเด้งแล้วก็วันนี้ได้ที่หนึ่งเลยเนาะโอ้ยสุดยอด
ทีมเก่งค่ะ
เก่งมากค่ะ
สนุกไม่เจ็บนะคะ วิ่งได้ตลอดทั้งปีเลยจ้า
ทีมซูซ่านะคะรองเท้าอะไรคะโอ้
ครับไม่ต้องพูดแล้วคู่นี้อาดิดาส
จบแล้วก็คือทีมนี้จบเลย Pro 4เพราะอะไรคะ Pro 4เพราะอะไรคะพี่
Pro 4ครับ
เพราะอะไรรักเดียวใจเดียว
ก็ดีครับดีที่สุดแล้วครับ
ดีที่สุดแล้ว
สรุป
แล้วเขาเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยเหรอคะอ๋อโอเคค่ะก็ยินดีกับทีมซูซ่าด้วยนะคะได้อันดับเท่าไหร่คะ
ที่ 6 ครับผม
โอ้ยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะโอ้นี่รองเท้าเทพ ASICS Ray นะคะเป็นไปเป็นใครไม่ได้นะคะนี่อันดับ6เลยนะคะเป็นไงถึงชอบ ASICS Ray ค่ะ ASICS Ray ค่ะ
นุ่มครับนุ่มเด้ง
มันเหาะเลยเนาะใช่ไหมมันเหมือนรองเท้าส้นสูงอะค่ะ
มันราคามันไม่ค่อยมิตรภาพเท่าไหร่
แต่ว่าใช้ดีอยู่นะคะโอเคขอบคุณเลย
ก็ขอให้นักวิ่งทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
จากรองเท้าเราก็มีอาหารการกินนะคะและคนนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากหญิงเก่งแห่งยุคนะคะอรัญญาเห็นซุยซุยซุย กองเชียร์เยอะเลยอรัญญาคะรองเท้าแห่งปีของอรัญญาคืออะไรคะ
เป็น Fast R3
เอาคู่เดียวเอาคู่เดียวนะ Fast R3 เพราะอะไรถึงเลือก Fast R3 ทำไมไม่เลือก Nitro Elite Nitro DPS อะไร
Fast R3 เน้นความเร็วค่ะ คือเราต้องเน้นความเร็วเลย
อ๋อ มันทำความเร็ววิ่งระยะไหนดีสุด Fast R3
10 กับ 21 ค่ะสองระยะนี้
แต่วันนี้ไม่ใช่ มันนี่อันนี้คือ
1 กิโลก็
อันนี้คืออะไร
เร็วค่ะ อันนี้ก็ Fast R3 ค่ะ
เอาคู่ใหม่เหรอ อ๋อ สีส้ม อ๋อ ก็คือว่าทำความเร็วทำอะไรดีใช่ไหม นี่คือรองเท้าแห่งปีของอรัญญานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันปีหน้านะคะ ขอบคุณพรปีใหม่ให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ
ค่ะปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการวิ่งนะคะ แล้วก็ ไม่เจ็บค่ะ ก็ได้PB กันทุกคนค่ะ
ก็ได้ทราบแล้วนะคะว่ารองเท้าที่ทุกคนได้ใช้แล้วก็ชอบใช้ในปีนี้คืออะไรนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะได้ข้อมูลต่างๆนะคะ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ และไงคลิปนี้เราไปก่อนละค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ และลาไปกับบรรยากาศสนุกๆที่สวนสาธารณะพุทธมณฑลสาย2ค่ะ